ซึ่งได้มีมานี่ก็ทำไร่ทำนาอยู่บ้านนี่แหละครับ
อ๋อว่าท่านได้ไป เพราะว่า
ไม่ได้ไปครับ
คือหลอดจากไหนเนาะเนาะหาดป่าตองนี่เนาะ
มาอยู่บ้านเฮาแล้วก็มันก็มักแนวนี้อยู่แล้วเนาะ
อืมครับผม
มันก็ใจมัก
ครับผมครับ
อันหนึง ใจมักก็ หนูปูปลานี่ก็เคย
เนี่ย200 ลิตรคือตัวนี้เลยครับอันตัวใหญ่
อันนี้ขยายได้ครับ
อันนี้ขยายเอา
เอาครับผมเอาฝาของถังนี่ครับฝาของถังเนี่ย
อ๋อ
มาปาด
ครับ
มาปะติดปะต่อเอาอันเชื่อมใส่ครับครับอันมันจะงะออกครับนี่
ครับ อันนี้ก็งะออกนี่เนาะ
งะออกครับผม
คันอยากงะง่ายเฮ็ดหูจริงๆก็ได้เนาะ
แม่น
อันนี้บ่ทันได้เฮ็ดคิดว่าท่านได้ทัน ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอเอียงเนาะอำเภอวาปีป่ะ วาปีปทุมนะปทุมวาปีจำบ่ค่อยได้ครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมนะครับอยู่ที่จังหวัดสารคามนะครับจริงๆก็ ติดอำเภอบรบือเนาะเขตรอยต่อนะครับไม่ถึง อำเภอวาปีปทุมนะครับเข้ามาที่ก็เห็น ปีนี้นะครับฝนตกดีนะครับเห็นข้าวเขียวก็รู้สึกดีใจครับปีก่อนเคยไปส่งหนูก็มีแต่แรงที่ไหนก็ไม่ได้ข้าวนะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปแนะนำให้รู้จักกับพ่อเขาครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมวิธีการทำบ่อด้วยนะครับตอนนี้พ่อเขาทำบ่อแบบทำเองแล้วก็ลดต้นทุนได้ด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับสวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ
ชื่อพ่อยังเนาะครับเนาะ
พ่อค่ำครับ
ชื่อพ่อค้ำครับอยู่ตอนนี้เอิ้นพ่อค้ำเนาะ
พ่อค่ำ
อันนี้ตอนนี้คิดยังไงยังมาอยู่ทงหน้าผู้เดียวครับเนี่ย
บางคนก็เอิ้นคำบาก
อ๋อบังเอิญเอิ้นคำบางคิดจังไงยังมาอยู่ทงหน้าคนเดียวครับเนี่ยบรรยากาศดี้มากเลยเนี่ย
โอ ย
นอกหมู่บ้านนี่ครับเนี่ย
กะมันบรรยากาศดีแหละครับ
อ๋อบรรยากาศดี
อันแรกเลย
ออกมาอยู่ได้จักปีแล้วครับเนี่ย
ตั้งแต่ช่วงโควิดครับน่าจะถึงปีอยู่
อ๋อเพิ่งออกมาช่วงโควิดเนี่ยครับ
เนาะ เพราะว่าแต่ก่อนมันก็ค้าขายอยู่อันหาดป่าตองครับ
ครับ ครับผมโอ้
ก็มันจังไดล่ะมัน
ครับผม
โควิดเนาะก็ฮู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นจังไดก็เลยได้กลับมาอยู่บ้านครับ
ครับ ครับ ครับผมเออ ก็เลยมาอยู่บ้านก่อนมาตั้งตัวก่อน
ครับตั้งโตตั้งหลักก่อน
อ๋อครับผมโอเคครับขออยากสอบถามข้อมูลผมเติมครับอยู่นี่อยู่ใดเนาะครับเนาะ
เอาอำเภอจังหวัดเลยเนาะ
ครับ
อยู
อยู่เอาหมู่บ้านก่อนครับอำเภอจังหวัดไกลไกลโพดครับ
่ หมู่บ้านเนาะ
<laughs> ขอหมู่บ้านก่อนครับผม
หมู่บ้านบ้านแช่นครับ
บ้านแคน
บ้านแช่น
บ้านแคนตำบลครับ
ตำบลแช่น
ตำบลแคนครับ
อำเภอวาปีปทุม
อำเภอวาปีปทุมจังหวัดครับ
มหาสารคามครับ
มหาสารคามครับผมหมองนี้ก็เป็นเส้นทางหลักอยู่เนาะครับเนาะเส้นทางไปใส่นะครับนี่ครับเนี่ยออกไปใช้ได้ครับเส้นหมองนี้ครับผม
ครับหลักอยู่ เส้นนี้ออกไปอัน นาคาก็ได้ครับออกไป นาดูน
ครับผม
นาเสือก
อ๋อครับผมไปผุนเลยเนาะ
ลัดไปนี่ก็ได้ครับหรือสิไปทางใหญ่พุ่นก็ได้
ครับผม อ๋อไปใช้ได้ไปได้หลายทาง
ได้หลายทางครับออกพยัคฆ์ก็ได้
โอ้ครับผมก็
ครับ มันอำเภอมันหลายครับวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ
ครับผมอาชีพแต่ก่อนเล่าให้ฟังนะครับตอนที่ไปอยู่หาดป่าตองเป็นยังไงเนาะตอนช่วงสึนามิมาเป็นยังไงนะครับตอนนั้นครับ
ซึ่งในมีมานี่ก็ทำไร่ทำนาอยู่บ้านนี่แหละครับ
อ๋อท่านได้ไป <laughs> เพราะว่า
บ่ได้ไปครับ
คือหลอดจังเลยเนาะเนาะหาดป่าตองนี่เนาะ
หลังสึนามิครับ
อ๋อ
ช่วงเขาเจ้าปลูกต้นไม้ต้นหยังอยู่นำหน้าหาดกำลังปงงามๆเลยผมไปช่วงหลังครับ
ครับ อ๋อ ไปช่วงหลัง
ไปช่วงหลัง
เออได้อยู่ได้จักปีครับผม
ไปตั้งแต่ ลูกชายอยู่ประถม
ครับผม
เดี๋ยวนี้ก็25 ปีแล้ว
โอ้โดนเนาะโดนเติบเลยเนาะ
ประมาณนั้นล่ะก็ 20
โดนเติบ ครับบัดนี้ครับบัดนี้ก็คือมาบัดนี้ก็คือได้มีโอกาสมาส่งพ่อเนาะได้สั่งหนูคิดจังไดจังอยากเลี้ยงหนูครับผมเริ่มต้นก่อน
แบบ มันมีแรงจูงใจพร้อม
ครับผม
แล้วอีกอันหนึ่งเจ้าของก็ มาอยู่บ้านเราแล้วก็มันก็มักแนวนี้อยู่แล้วเนาะ
อืมครับผม
มันก็ใจมัก
ครับผมครับ
อันหนึ่ง ใจมักก็ หนูปูปลานี่ก็เคยหาเคยเลี้ยงเคยกินอยู่มันแฮ่งบ่สำเร็จจักแนว มีแต่ได้อยู่ได้กินครับ
<laughs> ครับผม
ก็เลยได้เบิ่งในคลิปในหยังเขาเจ้า
ครับ
ก็เลยสนใจครับ
ครับผม
ศึกษามาแต่อยู่หาดป่าตองพู้นล่ะวะ
ครับผมโทรหาผมแต่โดนๆแล้วครับผมจำได้อยู่ครับ <laughs> คุยกันหลายเทื่อแล้วครับ
ครับ ตัดสินใจทันทีเลยเพราะว่าโอกาสนี้ก็มันก็โควิดก็มาอยู่บ้านแล้วเนาะ
ครับ ครับผม
ก็เลยตัดสินใจเฮ็ดเลยครับ
ครับผม
บ่ได้คิดหยังหลายเพราะว่า
ครับ
อันแม่อยู่บ้านนี่เพิ่นก็พร้อมนำ
อืมครับผมเพิ่นโอเคอยู่
ครับผม
ครับแต่มื้อนี้ครับผมอยากให้ไอ้คุณพ่อนะครับพาท่านผู้ชมมาเรื่องวิธีการรอบอเพราะว่าปกติก็คือซื้อเนาะแต่ว่าซื้อบ่มีคนเขาบ่ขายให้แพงพร้อม
โอ้ยครับ
แล้วต้องไปค้นเองก็เลยเฮ็ดเองเลยดีกว่า
ครับก็
จังไดครับอ๋อเล่าให้ฟังหน่อยครับก่อนนี้เฮ็ดเองรู้สึกจังไดครับหรืออยากลดต้นทุนซื่อๆ
ขั้นแรกก็อยากลดต้นทุน ลองไปถามเบิ่งแล้ว
อืม
ก็บ่80 บ่ 60ก็ราคาสูงเติบครับ
ครับ ครับผม ราคาสูงแต่ประมาณจักบาทครับแถวนี้เนาะ
ก็ถือว่า คันบ่มีเงินหลายมันก็ซื้อบ่ได้เนาะซื้อหลายบ่
อ๋อครับผม <laughs> โอเคมาเบิ่งบอที่ซื้อมาก่อนนี่ครับบอที่ซื้อมาก่อนนี่บอนี่ บอนี่เป็นบอ60เนาะ
ครับ60
60 60เซนความสูงนี่ 25โอ้อันนี้จักบาทครับเนี่ย
25ครับ อันนี้มัน60 บาทครับ
60บาทถือว่าค่อนข้างแพงครับ60 บาท
นี่ครับ ครับ 60 บาท
ครับผม60บาท70 60บาทนี่ก็คือจะเป็นบอแบบว่าบอ80เซน25 80นี่60บาทอยู่บ้าน
ครับ อยู่บ้านถูกกว่าหลายอยู่
ครับผมบัดนี้โอเคบัดนี้พ่อซื้อมารู้สึกว่าบ่ไหวแล้วก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่งเองก็คือนี่ครับบ่อที่รอเองรอจากใดครับมาเบิ่งเด้อครับพิมพ์ทำง่ายๆครับนี่ นะครับมาเบิ่งพิมพ์ครับ
โอ้มันบ่
เบิ่งดีๆครับพิมพ์ครับพิมพ์ทำมาจากถังน้ำมัน200ลิตรครับ อันนี้200เนาะอันนี้500
มันยังบ่ทันได้สมบูรณ์นะครับเอาแค่ใส่ได้ครับเอาแค่ใส่ได้
แม่นบ่ครับ โอเคอันนี้ข้างในเป็นถัง 200หรือถัง500ครับนี่500คือกันบ่
ธรรมดาเลยครับ อืม มันเป็น200บ่ครับ
ก็คือเนี่ย200ลิตรคือตัวนี้เลยครับอันตัวใหญ่
อันนี้ อันนี้ขยายได้ครับ
อันนี้ขยายเอา
เอาครับผมเอาฝาของถังนี่ครับฝาของถังเนี่ย
อ๋อ
มาปาด
ครับ
มาปะติดปะต่อเอาอันเชื่อมใส่ครับ
ครับผม
นี่มันก็เลยกว้างออกมาแน่อันนี้มาตรฐานครับนี่
อืม อืม อันนี้คือถัง200ลิตร
แม่น
อันนี้คือขยายถัง2ลิตรออกมา
ประมาณ ครับผมขยายเอา
แม่นบ่ครับ ขยายออกมาให้มันใหญ่นะครับเนาะนี่ครับ
200ลิตรได้เนาะแม่นบ่ผมว่าแม่น200แหละแต่ว่าผมก็บ่ได้ถามเด้
บ่มั่นใจก็สิซ้ำนี่ละมั้ง200ก็เริ่มงงแล้วครับตอนนี้
บ่ได้ถามเขาเจ้าแต่ว่าเห็นเขาเจ้าไปเฮ็ดอันที่เผาถ่าน
นั่นละอันเดียวกันอันเดียวกันถัง200ลิตรตัวนั้นแหละครับ
หลายๆน่ะ ก็เลยสนใจว่าเออ
ครับ บัดนี้บ่อทั้งเบิดนี่รอเองกับเบิดเนาะครับประมาณกับ40-50บ่อนี่ครับ
มาเฮ็ดเบิ่ง ครับ
ใส่ต้นทุนจักบาทครับผมในการรอบ่อนี่ครับ
เออ จั่งใดล่ะมันก็สั่งอัน หินมาคิวหนึ่งมันเท่าไหร่แม่
ครับ
คิวหนึ่ง700
700คิวหนึ่ง700
เท่าใด
300
อ่ะทรายคิวหนึ่ง300
ปูนถุงหนึ่ง105บาท
105 บาท
รวมกันจักร้อยแล้วเนี่ยบวกดูบ่เนี่ย
โอ้บ่ทันได้ไล่ครับเท่าใดแล้วครับ
<laughs> ได้เทื่อนึงได้จักบ่ครับ
อัน
ต่อปูนถุงหนึ่ง100 บาทนี่
ปูนถุงหนึ่งนี่ มันสิมีอยู่หกถังเนาะหกเฮานี่เนาะ
6 ถัง ครับ
แต่ว่าคันเฮาผสมจริงๆแล้วมันก็มีเศษมีเหลือ
ครับ
ถุงหนึ่งได้สี่บ่ที่มาตรฐานเข้มแน่ครับเข้มแน่
ถุง โอเค ถือโอเคเข้มเนี่ยมาตรฐานเนาะ
ครับ
โอเคครับมาเบิ่ง
แต่ว่าความหนาวเฮามันอยากอันนั้นเนี่ย
หนาครับ
หนามากครับ
หนามากก็คือยัดเราแต่
อันมันบ่ได้
ใส่วงหน่อยวงใน
มาตรฐานปานใดครับ
ครับผม
กะเฮ็ดง่ายๆ
บ่อนี่บ่อจักเส้นนี่90 6 70เส้นมั้งบ่อนี่บ่60บ่แม่น7 80 บ่แม่น
อันวาง บ่ครับมันสิอยู่อัน6 68
68
67 68เซนครับ
ก็คือเป็นบ่อเฮาเฮ็ดเองครับบ่อเฮาเฮ็ดเอง
ครับ ครับผมขยายได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นครับผม
ครับ บัดนี้คันมีคนอยากสนใจมาถามวิธีการเฮ็ดนี่วิธีการเฮ็ดรอบอนี่ต้นทุนนี่ได้ประมาณ4บ่อนี่ เบิดประมาณ1,000เนาะประมาณเอาตีประมาณสัก 2,000 ได้4ได้3เนาะได้3อัน แม่นบ่ครับ
อืม พี่มันบ่
พิมพ์มันครับพิมพ์มันลงทุนจักบาทครับพิมพ์นี่
พิมพ์นี่ก็อันหนึ่งเพิ่นขาย500เนาะ
ครับ
500ถังหนึ่งก็มาตัดเป็นสอง
เป็น2อัน
เป็นสองอันครับ
ก็ได้ 2แบบ
เป็นสองอันที่ผมว่าอันที่แปะนี่เฮาก็แปะฝามันสองอัน
เอาฟ้า2อัน
ก็ได้ครับ
ก็ได้
เพราะว่า อัน ได้ครับอันหนึ่ง
ครับ
ถังหนึ่งนี่
ครับ
ได้อันนั้นกับอันนี้ครับ
อ๋อถังหนึ่งได้2อันเลย
แม่นบ่แม่คือว่าสองอันวะ
2อันนี่แหละครับ
อันซื้อมาทางหนึ่งบ่ได้สองอันนี่เนาะเออได้สองอันแล้ว
ซื้อมา500ได้2อัน
เพราะว่า ก็บ่ได้เตรียมไว้ครับบ่ได้ฮู้เลยว่าคนสิมา
เราถามเรื่องนี้
ถามแบบนี้
<laughs> ก็ถามสดนี่แหละครับบ่มีการเตรียมหรอกครับสดๆนี่แหละครับโอเคมาบอกนะครับโอเควิธีการถังเนาะถังนี่เนาะอันนี้ก็คือตัดครึ่งนึงก่อนอันดับแรกเนาะ
ครับตัดเครื่องเข้าวัดเรียบร้อยครับผม
อันนี้ก็ฟ้าถังอันนี้อันนี้คือโค้งๆนี่เป็นอย่างครับเนี่ยเหล็ก
อันนี้มันของเขาเห็นมามาตรฐานเลยครับนี่
อ๋อเหล็กของถังเลย
แม่นครับ
อ๋อบ่เกี่ยวกับเผาแล้ว
ตัวนี้นี่มันจะเป็นตัวนี้สวม
เป็นฝาถัง
อันคือทางทั่วไปนี่แหละครับพวกเก็บสารเคมีเก็บอย่างนี้แหละ
เป็นฝาถังเขาอยู่แล้วนี่
อันนี้ผมต้องการสั่นก็เลยตัดออก
ครับ
อันแบบนี้ครับ นี่ ง่ายๆล่ะเด้
นี่
อันนี้เขาก็เอาออกแล้วก็ไปงุ้มกึบปากมันเลยนี่ครับนี่
ครับผม งุมปากมันเลย
ครับนี่เด้ เด้
อันคือฝามัน
คือฝามันก็อาศัยตัวนี้เป็นประโยชน์นำครับอันนั้นก็ก้นมัน
อ๋อกดมันใส่ได้เบิด
ได้หมด
หอดเหลือจ้อยครับโอเคครับมาเบิ่งทีละอย่างครับเบิ่งทีละอย่างเนาะ นะเจ้าต้องสอนให้คนอื่นเขาเข้าใจนำได้ครับว่าเฮ็ดจังไดอันนี้คือ โดยวงถังนี่บ่ใหญ่ซ้ำนี่เนาะมันสิซ้ำนี่วงถังปกติ
ครับผมมาตรขยายออก
อันนี้คือบีบลงบ่หรือขยายตัวนี้
อันนี้มาตรฐานเลยครับมีตะบีบเขานิดนึงแค
บีบเขานี่
่ นิดเดียวมั้งนี่ ประมาณจะ
ตัดออกหน่อยนึงเพื่อให้บีบใส่
สองสามเส้น ครับผม
อันนี้ตัดได้เพื่อหยังครับตัวนี้ครับอันนั้นมีบานพับเพื่อหยังเอาเข้าเอาออก
อันเพื่อได้งะออกงะเขาเด้อครับ
อ๋องะเข้าเอาอะไร
คั นงะบ่ได้ก็ดึงออกบ่ได้ครับ
อ๋องะเข้าเนี่ยฝั่งนี้เฮ็ดเป็นบานพับเนาะหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ฝั่งนี้ก็เป็นหม่องลวดแกะเข้าแกะออก
แม่นคันเอาลวดตัวนี้ออกเขาแกะข้างในเนาะแกะข้างในเขาอันนี้เขาบ่งะเพราะว่าวงในเขาดึงเขา
ครับแล้วก็งะ ดึงเข่าดึงเข่า
ครับ พอได้ช่องนิดนึงเขาก็ เลื่อนไปเลื่อนมาก็
ครับเดินไปก็ยกได้เลยบ่ต้องไปซื้อไม่ต้องชิดมาเฮ็ดเองไปเชื่อมเหล็กเป็นโค้งยาก
ดึงเลย อันนี้ก็บ่ต้องงะเขาครับอันมันจะงะออกครับนี่
ครับ อันนี้ก็งะออกนี่เนาะ
งะออกครับผม
คันอยากงะง่ายเฮ็ดหูจริงๆก็ได้เนาะ
แม่น
อันนี้บ่ทันได้เฮ็ดคิดว่าทันได้ทัน
อันบ่เฮ็ดดอกมันส่งสิเคียงกัน
อ๋อมันงะง่ายอยู่ดอกคิดว่ามันงะง่ายอยู่
เออ
นี่ครับ นี่ครับแล้วนี่ก็เป็นอันนี้คือบ้านพับคือกันบ่ครับฝั่งนี้ครับ
อันบานพับครับอันนี้หันออกมาข้างนอก
โอ้บ้านพับข้างนอก อันนี้อยู่ข้างใน
อันนี้เอาเขามาข้างในเพราะว่าเฮาเอาเขามาข้างใน
โอเคครับเพราะว่า มองกันรอยในเจ้าจะเอานี่มาใส่ข้างในด้วยครับเอานี่มาใส่ข้างในด้วย นี่ครับนี่ครับอันนี้คือ นะครับเขาเอิ่นพิมพ์
อัน มันสิบ่มีตัวตั้งฐานนะครับ
ครับผม
มันสิบ่มีตัวตั้งฐานล็อกที่มาตรฐานคือเขาเจ้าเฮ็ด
ครับผม แมนแล้วแต่เฮา
ของผมเอาสายตาตั้งครับ
ใส่ตาตั้งใส่ไปเลยนี่
ครับผมเร่งให้ดี
กลางแล้วเบียร์ไอเบียร์ซ้ายขวาก็สร้างมันแล้วแต่เฮา
เร่งให้ดี อันครับผมอันเอาจนได้มากกว่าละ
เออ
หมุนใส่เอาเพราะว่ามันบ่ได้กลมเพราะปานใด
นี่ครับอันนี้คือถังหล่อแบบ200ลิตรนะครับซื้อมา500บาทเฮ็ดได้2ถังนะครับเฮ็ดได้2พิมพ์คันมาซื้อมา1,000ก็ได้เป็น 4โอ้คัน
ครับ
2,000 ก็ได้เป็นพุ่นละเป็น8พุ่นละ
อืม
โอ้ยรอลงไป
ใช่ บ่มีแห้งสิลอย แต่ว่าความสวยบ่ค่อยมีเลยครับ
บอครับคือเฮา
บ่ค่อยมีครับ
เป้าหมายเฮาคือหนูอยู่แล้วออกไม่ได้
ครับ
ถือว่าโอเคแล้วอันนี้มาตรฐานคักครับเบิ่งความหนานี่โอ้เกือบ10เซนนะความหนาเบิ่งดู ฟังนี่แบบเหลือ5เซน
อันนี้ตั้งบ่เที่ยงครับ
อันนี้5เซนอันนี้10เซน
เมื่อนั้นสายตาบ่ค่อยดี
นี่เป็นบอที่บ้าเบิ่งได้ยากครับมีหนึ่งเดียวในประเทศไทย
อันนี้สงไข่เนี่ยอยู่ตั้งเที่ยงอยู่
ครับผมนี่พอตั้งเราคือเจ้าตั้งไว้เป็นบอเป็นบอแล้วก็แกะออกก็ยุ่งนี่เลยบ่ต้องยกไปไส
ครับอันเฮาก็เลื่อนเขาจักหาละ
ครับ
อันนี้ปูนเหลือก็เลยเทไว้แต่เฮ็ดก้น
ครับ
อันเหลือซ้ำนี่เอาซ้ำนี่ละ
ครับอ๋อเรือกับเทใส่นั่นโลด
ครับคันเทมาเจียบพี่อันมันสิดึงเข้ามาบ่ได้
ดึงบ่ได้อ๋อจากนั้นเขาก็มารอเอากลับมาเทพื้นมองนี่ไหม
ครับ ครับคันปูนเหลือเฮาก็มาเอาอีก
นี่ครับโอเคครับ
บ่ทิ่มครับ
คันมีคนสนใจครับอยากจะเลี้ยงหนูเรียกมาเบิ่งวิธีการเลี้ยงหนูอยากมาเบิ่งวิธีการไอ้เฮ็ดแบบไอ้ลอท่อแบบมหัศจรรย์เนี่ยครับ
อัน รอทอนี่บ่ทันได้เว้าเพียง มันบ่ทันได้คัก
นะครับ คักอยู่ครับผมเห็นแล้วโอเคอยู่ครับคันมีคนสนใจอยากเบิ่งวิธีการลอท่อแบบเจ้าหรือวิธีการเฮ็ดจังซี่สามารถเข้ามาเยี่ยมชมมาปรึกษาได้บ่ครับ
<laughs> มันเฮ็ดฮะ โอ้ โอ้ ได้ครับง่ายง่ายครับง่าย
ครับ ง่ายอยู่นี่อยู่ไสครับผม
ง่ายครับ อยู่นี่อยู่บ้านแค้นครับ
อยู่บ้านแคนตำบลครับ
ตำบลแค้น
ตำบลแคนครับ
อำเภอวาปีปทุม
อำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดครับผม
สารคามครับ
จังหวัดสารคามขอเบอร์โทรนะครับผม
เท่าไหร่ล่ะ087
087ครับ
232
232ครับ
0355
0355ผู้ใดที่สนใจการเลี้ยงหนูเนาะอยู่แถวอำเภอวาปีปทุมอำเภอไอ้บรบือเนาะสารคามหรือไก่เคียงครับพยัคฆภูมิพิสัยแถวๆนี้เนาะครับ
ครับ
เปื่อยน้อยนาเชือกอีหยังก็ตามแถวๆนี้ใกล้ๆเคียงกันก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้เนาะครับเนาะ
ครับครับ นาดูนนาเสือก ครับขันมาใกล้เขามาได้ครับ
โอเค ครับผมหรืออยากมาศึกษาวิธีการทำแบบบอแบบต้นทุนประหยัดแบบนี้ก็คือสามารถเข้ามาถามได้เนาะครับ
ครับ
หรืออยากซื้อก็มาคุยกันได้เนาะ
อัน ว่าท่านได้ซื้อนะครับท่านได้มีครับ
<laughs> ว่าตอนไหนมี
ของเจ้าของกับท่านได้มีอยู่ครับ กำลังศึกษากำลังหัดเฮ็ดครับ
กำลังศึกษา คันอยากสนใจอยากเฮ็ดแบบนี้ก็มาเบิ่งอยู่นี่ได้เนาะ
ได้ครับได้
มาเบิ่งวิธีการรอได้
ได้ครับ
โอเคครับ วันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นกับคุณพ่อหยังครับผม
ค่ำครับท่องค่ำฟาร์มครับ
คุณพ่อทองคำหรือ
ตั้งซื้อแล้วเนาะ
ทองคำฟาร์มเนาะสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับเนาะ
ครับ ครับผม
ทางจะเข้ามาลำบากนิดนึงครับช่วงนี้ฝนตกเนาะ
ครับฝนตก
ครับอยู่ทุ่งนาสบายๆครับผม
อันเพื่อแม่นได้อยู่เนาะ
ครับ
ใช่แน่
<laughs> ครับ วันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นกับพ่อทองคำฟาร์มนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง